สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมทันนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง gaming gear ในราคาที่ไม่ถึง 1,000 บาทนะฮะก็คือเป็นงบ แบบกลางๆอะไรอย่างนี้ประมาณ 800-900 นะฮะนี่ครับเป็นตัว Signo Spectra นะครับรหัส HP 824นะฮะเป็นหูฟัง gaming gear นะฮะ แบบ 7.1 นะฮะ7.1 นี่ครับ 7.1 เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยเดี๋ยวว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะ unbox เนี่ยเรามาอ่านสเปคกันก่อนนะสเปคที่เขาบอกเนี่ยก็เดี๋ยวขึ้นสเปคนี่อ่ะดูสเปคเองเลยแล้วกันง่ายดี สเปคก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เอามาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับนี้ผมตัดเทปไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ อาจจะมีแกะออกมาแล้วนิดนึงนะ มาเอากล่องวางไว้ไหนดีเนี่ยอ่ะวางไว้นี่ก่อน โอเค เปิดออกมามีอะไรบ้าง มีตัวหูฟัง แล้วก็มีใบรับประกันนะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับนี่มีสติกเกอร์1อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนนะฮะว่า เป็นแบบไหนนะฮะ เหมือนในรูปหรือเปล่านะ โอเค โอ้ใช้ได้เลยเนี่ยวัสดุก็โอเคครับเป็น หนังนะฮะเป็นหนังตรงนี้เป็นหนังนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูว่า มันจะให้ feel แบบไหนนะ เดี๋ยวนี้ยังไม่ลอกแล้วกันนะ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ก็รู้สึกว่ามัน ค่อนข้างสบายนะ ไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ตรงเนี้ยมันไม่รั้งจนเกินไปนะ แล้วก็ฟองน้ำตรงนี้ก็นิ่มด้วยไม่เจ็บหูซึ่งผมเป็นคนที่เจ็บหูค่อนข้างบ่อยมากปกติเนี่ยผมเนี่ย ไม่ได้มีหูฟังเกมมิ่งนะผมก็จะใช้หูฟังที่เอาไว้ทำเพลงอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่นเกมไปด้วยซึ่ง มันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคุณเห็นปะมันทับหูอันเนี้ยเห็นไหมทัชแคม มันทับพอมันทับหูแล้วอะแม่งเจ็บหูมากเลย แล้วอันเนี้ยหนังอะแข็งโป๊กเลยอันเนี้ยหนังแข็งโป๊กเลยถ้าเทียบกับอันเนี้ยคือ ถ้าเทียบกับอันเนี้ยคือคนละรุ่นเลยนะอันเนี้ยแข็งโป๊ก แต่ว่านี่มันหูฟังทำเพลงนะก็อาจจะผิดประเภทนิดนึงอันนี้หูฟังเล่นเกมนะครับก็นิ่มๆนะครับ วัสดุค่อนข้างโอเคเลยนะข้างในก็มีสกรีนเป็นนี่ครับ Signo eSport นะฮะนี่ตรงนี้แล้วก็มีไมโครโฟน พร้อมด้วยไมโครโฟนเป็นแบบ built-in นะฮะแล้วก็ มีปุ่มปรับลดเสียงตรงนี้นะฮะ ส่วน เรื่องไฟเดี๋ยวผมลองเสียบดูก่อนนะ เดี๋ยวผมลองเสียบดูก่อน วันนี้เราจะไปไวกันเลยว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วตัวนี้นี่มีซอฟต์แวร์ด้วยนะ มีซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลดด้วย เดี๋ยวผมเสียบ USB แป๊บหนึ่ง เข้าแล้ว โอเค นี่นะฮะ นี่คือไฟนะฮะ RGB ครับ ผมไม่รู้ว่าปรับได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดู นี่ครับเขาบอกว่า ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ จัดไป เดี๋ยวดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนดูเว็บซิ เว็บอะไร signoesport.com/support ครับ โอ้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 แป๊บหนึ่งนะ Signo Esport โอเค Driver Download ไหนเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ รุ่น Spectra นะฮะ Signo อันนี้ Signo Esport Support ตรงนี้นะฮะ เป็น headphone นะครับของผม เป็นตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นอันนี้นะ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน โอเค เป็นอันสีฟ้าๆอันนี้ ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ ใช้เวลานิดนึง แป๊บเดียวเท่านั้น 111 เมกะไบต์นะฮะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะฮะ อันนี้ มันก็ไม่มีอะไรให้ปรับใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหล ก็ซอฟต์แวร์ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ก็แค่ปรับ ได้นิดหน่อยนะ ไม่มีอะไรเลยทุกคน ก็คือจริงๆแล้ว เราสามารถเสียบใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็แค่ปรับว่าซ้ายขวาจะเป็นยังไงอะไรก็แค่นี้เอง ไมโครโฟน บวกกี่เดซิเบลอะไรอย่างนี้ แค่นี้ไงทุกคนมันไม่มีอะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูตรงเนี่ย มาดูว่าใช้งานจริงมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะบอก feeling ให้นะ เดี๋ยวผมจะ เปิดอะไรบางอย่างเพื่อฟังนะฮะ เอาแบบ 7.1 test อย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะ test อะไรบางอย่างนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องรบกวนก่อนเลยนะ กด Subscribe ช่องผมก่อนครับ thuntsr นะฮะ ช่องนี้เลย ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยครับ ไหว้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 แหละ ฝากด้วย กด Subscribe อย่าลืม มาเดี๋ยวเรามา test กัน 7.1 แบบไม่ต้องนานมาก เอาอันนี้แล้วกัน ไม่รู้เขาจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ อาจจะไม่ติดนะ เขาบอกว่าใส่ headphone นะฮะ ถ้าใส่หูฟังแบบผมเนี่ย ก็จะได้ยินซ้ายขวา อันนี้เป็นสเตอริโอ เห็นไหมเนี่ย มันวนมาข้างหลังอะวนมาข้างหลังอะเนี่ย เฮ้ย ได้ แล้วก็ขึ้นมาข้างบน ตอนนี้เสียงมาจากข้างบน แล้วไปอยู่นู่นแล้ว เนี่ยแล้วมาใกล้แล้ว เฮ้ยจริงๆ ถ้าลองหลับตาดูอะ ถ้าเกมพวกแบบ Warzone Apex หรือว่า Valorant อย่างเงี้ย แจ๋ว แจ๋วเลย เบสนี่แบบตึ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 บเลย เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เดี๋ยวนะ อะไรวะ มันไปไหนวะ ไม่ What's up What's up นี่ก็เป็นเสียงจากไมค์ตรงนี้นะ เพื่อนๆก็ลอง พิจารณาดูนะครับว่าเสียงที่ออกไปเนี่ยโอเคหรือเปล่านะฮะผมก็ว่ามันน่าจะโอเคนะครับ ผมจะใช้ไมค์นี้ในการรีวิวเลยแล้วกัน ก็ใส่ไปรีวิวไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นไฟวิ่งวับวิ่งวับนะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวลองฟังดู ไม่รู้ได้ยินเปล่านะ แต่ว่าเสียงมันแบบ แต่เมื่อกี้ test แล้วอะว่าดีจัดๆคือถ้าใครชอบเบสเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าที่แนะนำก็คือ ต้องเปิดให้สุดนะฮะ แล้วก็ไปลด ในคลิปที่เราดูเอานะ หรือว่าในหนังที่เราดูเอา เพราะว่าถ้าเราเปิดไม่สุดเนี่ย กำลังขับของ ลำโพงคู่นี้มันก็จะไม่เต็มที่ไงแล้วเสียงที่ออกมาเบสที่ออกมามันจะไม่เต็มที่ มันจะไม่ชัดเจนมันจะแบบก้ำๆกึ่งๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ผมแนะนำให้ เต็มที่นะอันนี้ แล้วไมค์นี่ปิดได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะปิดได้นะ น่าจะออนไว้ตลอด หูฟังตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะ โดยรวมเนี่ย ดีเลยเสียงโอเค ถือว่าสู้กับระดับหลักพันเนี่ยพอได้เลยนะ แต่ว่าพันเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเราก็อย่าไปเทียบกันมากๆเพราะว่า หูฟังราคานี้ เท่านี้ก็คือแจ๋วแล้วจริงๆผมแบบถือว่า890 บาทนะฮะสำหรับร้าน JIB นะครับไม่ได้รัดจนเกินไปด้วยเนี่ยใส่ไปเนี่ยเห็นปะ มันไม่ได้รัดแน่นหมายถึงว่า มันก็แน่นแต่มันไม่รู้สึกว่าเจ็บปวดหรืออะไรทั้งสิ้นอ่ะมันโอเคอ่ะมันสบายอ่ะ แล้ว เก็บเสียงเนี่ยก็คือผมใส่เนี่ยผมรู้สึกว่า ค่อนข้างกันเสียงข้างนอกได้ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย โอเคเลย ไฟปรับไม่ได้นะครับไมค์ปิดไม่ได้แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็น USB 2.0 นะเสียบข้างหลังได้เลยนะ ส่วนเรื่องความคงทนเนี่ยก็ต้องลองใช้ไปสักพักหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยว ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้ เจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมารีวิวนะฮะเดี๋ยวรอเลยนะ gaming gear ราคาแบบ 500-600 หูฟังราคา 400 500 อะไรเงี้ยเมาส์ราคา 500-600 เดี๋ยวมีให้ชมแน่นอนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ thuntsr นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วเจอกันนะขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับลาไปก่อน